อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีพี่น้องป้องไปเบิดสุผู้สุคน ตั้งแต่มื้อวานเขามาบ่ทันละออกมาส่องเบิ่งเขาเบิ่งน้ำอยู่มื้อนี้ออกมา ก็เกิดอยู่จ้ากำลังขึ้นน่ะมาล้อมมาแหลม ปกติโน่นทางนี่สิบ่นี่ปานใดดอกเพราะว่าโน่นฝั่งนี่น่ะแห้ง เพิ่นสิแห้งคัก โน่นฝั่งนี่นะ บ่ค่อยได้เข้าแหม ข้อยยังว่าข้อยสิเอาหาต้นไม้มาปลูกอยู่ โน่นนี่แหละเพิ่นแห้ง ข้อยว่าสิหาต้นบักม่วงหรือต้นอิหยังมาปลูกนี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แต่ว่าครึ้มซื่อดอกของบ่ตก ข้างนั้นก็แม่นป่าอ้อยเขาเจ้า กำลังเกิดมาล้อมมาแหลมเทื่อฝนรินมาใส่ก็สิพอดีหั่นล่ะคือเดี๋ยวเบิ่งทรง คันหว่านถี่หลายก็ผัดบ่ได้ข้าวมันสิได้แต่เฟือง ผู้ใหญ่อ้วนท่าข้อยอยู่ทางโน้นพู้นเพิ่นบ่ลงมานำข้อยเพิ่นย่างยาก นี่ป่าหญ้ารก ทางคันแท่นาหญ้าคา เฮ้ย บ่ได้มีเวลามาเอาออก สิแม่นได้ให้เขาเจ้านั่นล่ะคือมาตัดให้วางพู้นเขาเจ้าดำ เขียวแล้ว หน้าพ่อใหญ่เปื่อยรวย พ่อใหญ่รถพุ่มพวงอันหน้าเรา ที่เคยถ่ายรถพุ่มพวงหมู่เจ้าเบิ่งดีๆนั่นล่ะหน้าเรา นั่นข้ามไปอีกทุ่งหนึ่ง ใกล้ๆกันเยื้องๆกันติดๆกันเพราะว่าฝ่ายลุ่มแล้วน้ำหลายแล้ว ดำเอาทางโน้นเราจังหวาน เขียวจมหอมจมแฮมว่ามันขึ้นแล้วบ่มันบ่มันเกิดแล้วบ่ ของข่อยก็ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง มาล้อมมาแหลมแต่ว่าไร่นี่คือยังบ่ค่อยมีคือจั่งใดคือบ่ทันได้ขึ้นหรือจั่งใด ไร่นี่เพิ่นคือจั่งพอดีอยู่คือจั่งใด ใบเขียวปลิวแวะๆแล้วไร่เนี่ย นั่นทุ่งนั้นก็หว่านพร้อมกันพี่น้องหว่านไล่ๆกันทุ่งนั้น หว่านใกล้ๆกันนี่ไร่นี่มันเปียกน้ำมันมีขี้ตมนี่ไร่นี่ รถไถเขาเจ้าติดเดี๋ยวมาลากกันขึ้นสองรอบสามรอบยังว่าเขาเจ้าก็เลย พึ่งมาปั่นใหม่ ของข่อยก็ให้ย้านรถเขาเจ้าติดคือกันล่ะนี่ก็ได้นี่ไร่นี่ กับไร่นั่น ไร่นี่ น้ำมันหลายแหม ปั่นไปก็ย้านไปโอ้รถเขาเจ้าติดซะเนาะเพิ่นว่า พู้น หญ้าคา เอ้ย งามคัก คันรถเขามาฮอดมาจอดมาถึงตินี่ เกี่ยวมาเกี่ยวไปตากแห้งไว้ถ้าไผ่หญ้าใส่หลังคา เถียงนาน้อยยังวะ มันอยู่ไกลทางพู้นทางเขามาบ่ฮอดพู้นขี้คร้านแบกขึ้นไปกว่าสิย่างขึ้นไปฮอด พู้นฮอยรถไถเขาเจ้าวน เกือบติดคือกันล่ะนี่ก็ได้ไร่นี่ เสียงฟ้าร้องครึมๆอยู่ทางพู้น ฝนตกทางภูพู้น เกิดอยู่นี่ล่ะ ข้อยคิดนำไฮ่นี่ล่ะ ย้านเพิ่นบ่เกิด เกิดอยู่ใบเขียวปิวแวะๆ อยู่ บัดเบิ่งน้ำซะแท้บัดเกิดอยู่ แต่ว่าบ่โนนๆ สี่ไฮ่สี่หม่องนั่น เอ้ย หน่อไม้กำลังเกิด แต่เก่าก็บ่ได้กินจักเทื่อดอก คันห่อนั่น ไฮ่ยาวนอนั่นใหญ่แล้ว แต่เก่าเจ้าของก็บ่ค่อยได้กินดอก เพราะว่าบ่ค่อยได้ออกมาสับ ส่วนมากก็สิมีแต่ไถไฮ่ไถนาเขาเจ้าแถวๆ นี้ล่ะ นี่ อันนี้กำลังเป็นหน่อนางดินนี่ เดี๋ยวให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยก่อน ข้อยจั่งสิมาสับ หน่อนางดินก็มี เดี๋ยวเพิ่นใหญ่จักหน่อยก็จั่งสิมาสับ เพิ่นยังน้อยๆ อยู่ คือกว่าสิใหญ่เจ้าของก็สิได้กินซ้ำบ่บุล่ะ บ่แม่นเขาเจ้าสิมาสับไปก่อนก็บ่จัก อ้าว อะไรแวบๆ <laughs> เอ้ยเนาะ โอ้ย พ่อใหญ่อ้วนว่าสิมาเอาออกอยู่ต้นยูคา เขามันบ่งาม ต้นยูคามันดูดน้ำไปแห้งเบิด นี่ ทางนี้เขาเจ้าก็ปั่นพร้อมกันแล้วกับข่อยนี่ก็เกิดคือกันนั่น กวดเบิ่งดินกันนะ คือแห้งคักแท้ มันมีความซุ่มความชื้นอีหยังบ่ล่ะนี่ โอ้ย มีอยู่ แต่ว่าซุ่มอยู่เลิก เป็นตาเข้ารอดบ่ล่ะนี่ ฝนขาดช่วงบ่ตกเลยช่วงนี้ มีแต่ครึ้มมาครึ้มไป โอเค รวมๆ แล้วก็ถือว่าดีพี่น้อง ข้าวก็เกิดดีอยู่จ้า คันฝนมาแต่ไวก็สิได้กินอยู่ดอก แต่ว่าคันขาดช่วงไปโดนกว่านี้นะ ข้าวคือสิ แต่ละแน่คัดซ่ามิ เว้นแต่สิสูบน้ำในหนองสานั่นใส่ข้าว แต่ว่ามันสิเหลือให้ข้อยสูบบ่ล่ะน้ำในหนองสานี่ สาคนละเคิ่งเนาะ เบิ่งพุ้น เสียงเครื่องสูบน้ำเขาเจ้าสูบไปใส่พุ้น นาฝั่งพุ้น นาฝั่งพุ้นเขาเจ้าสูบน้ำไปใส่ของเขาเจ้า เขาเจ้าสิดำนา ก็คือสิเบิดพอดีแล้วล่ะ เพราะว่าหนองสานี่ข้อยบ่เคยได้ใส่น้ำจักเทื่อพี่น้อง สาคนละเคิ่งหน่วยนี่ข้อยบ่เคยได้ใส่น้ำจักเทื่อ เว้าอีหลี เว้าอีหลอ เว้ากระดอกกระเดี้ย มีแต่เขาเจ้าสูบไปใส่ข้าว สูบไปดำนา คันเว้าก็สิว่าโพด เบิ่งทางข้อยย่างมา ข้อยบืนเมานะ คันแท้นาข้อยมันย่างยาก หญ้ามันหลายนี่ ข้อยบูมาข้างป่าอ้อยเขาเจ้านี่ นำหองขี้ไถเขาเจ้าไถอันร่องอ้อยนี่แหม โอ้ย ลมออกปากออกหูเลยยังบ่ พุ้น มาแต่ค่อยๆ พุ้น ไปบัดนี้เมือ พาหมู่เจ้ามาชมท่งชมท่า เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา บ่มีคลิปอิหยังดึงดูดความสนใจให้หมู่เจ้ามาเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ก็ถ่ายวิถีชีวิตเจ้าของนี่ล่ะให้หมู่เจ้าเบิ่งค่ะ พุ้น แดดออกแล้ว มื้อหนึ่งเห็นครึ้มๆ มื้อนี้แดดออกแล้ว นี่ล่ะ บรรยากาศก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ ขาดช่วงไปพุ้นละ จนถึงพุ้นละ เขาเจ้าว่า เดือนหน้าพุ้น ก็สิไปมีกันยาเทื่อหนึ่งบ่ เบิดกันยาไปตุลาก็สิบ่มีฝน หังว่าจั่งซั้นเนาะ ก็บ่รู้เนาะ เฮาเอาแน่กับมันบ่ได้ บรรยากาศ กับท้องฟ้าอากาศ เดี๋ยวก็เปลี่ยน เดี๋ยวก็นั่น เดี๋ยวก็นี่ เมือแล้ว เมือแล้ว โอ้ย หมุนกล้องหมุนไปหมุนมา หมู่เจ้าเลยสิเมาหัว อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดโควิด-19 รวยเฮงปัง ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เสียงเขาเจ้าตัดไม้อยู่คาทางพุ้น เถิง บาย ฝนตกทางภูพี่น้องเอ้ย
เกิดเสมอดี
เกิดเสมออยู่ ละหว่านงามอยู่ ฟังทางนี่ ฟังทางพุ้นหม่องถี่กะถี่ หม่องห่างกะห่าง ฝนตกทางภูพี่น้อง พุ้น คือสิบ่มีผู้ใดพาไปเก็บเห็ดดอก คือปีนี้ ยากอยู่ผู้พาไปเก็บเห็ดก็ได้ ผู้หนึ่งก็ยากงัว ผู้หนึ่งก็ไปเฮ็ดงานแล้ว ลูกสาวข้อยก็ไปเฮ็ดงานทำการแล้ว เป็นแต่เจ้าของสิขี่มอไซค์ไปเอง โอ้ย อากาศดีดี สดชื่นดีขนาด หายใจได้เต็มปอด เขียวแล้วพี่น้อง นาทุ่งนี่ เขาเจ้าหว่านก่อนหมู่ข่อย ตอนข่อยมาเป่งน้ำน่ะ ข่อยถ่ายหมู่เจ้าเบิ่ง เขาเจ้ากำลังอัน เขาเจ้าเพิ่งหว่าน <laughs> สะออน เห็นเขาแล้ว โอ้ย เห็นเขาขึ้นแบบนี้แล้วสะออน สะออนเด้ สะออนเขาสะออนน้ำพี่น้องเอ้ย ถึงเขามันสิราคาถืกก็ตามแต่พี่น้อง มันมีความสุขสิได้เฮ็ดเด้ อีหลี สุขที่ได้ทำ เฮ็ดอีหยังออกมาแล้วมันได้ผลผลิตเด้อ โอ้ ภูมิใจที่สุดในโลกเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ ของเพิ่นงามแล้ว ของข่อยหัวตะขึ้น เขียวแล้ว พอดีได้ฝนตกมาน้ำโหงเนี่ย ใบเขียวไวๆ แล้วเอาปุ๋ยมาใส่บัดนี้ สอนนะเพิ่นเถียงนาเพิ่น เจ้าของเพิ่นเถียงนาเพิ่นอยู่ เอ้ย หญ้าเพ็กมางามแท้นี่ ยายหมวยคือบ่มาถื่นไปให้งัวแน่นอนนี่เนาะ เบิ่งแหน่หญ้าเพ็กหญ้าหวายเขียวบักอย่างงามหนึ่ง เจ้าย่างไปนี่บ่หันยายอ้วน โอ้ย เจ้าก็บ่ถ่าข้อยเลยเนาะพ่อใหญ่นี่ อื้อ อื้อ